สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่เบนซ์อยู่หมู่สี่หมู่ใหญ่คูสลอดลาดบัวหลวงอยุธยา ให้มาปรุงดินให้หน่อยผักบุ้งจีนครับ ปลูกซ้ำที่บ่อยๆ ไม่โต นะโตไม่เสมอ เคยใช้สูตร ไออาร์ไอ ดินพลิกชีวิตมาแล้ว แก้ปัญหาได้ดีนะครับ แต่ว่าเนื่องจากปลูกซ้ำไปซ้ำมาซ้ำบ่อยๆตอนนี้ผักบุ้งกำลังราคาดีด้วย มาแก้ให้หน่อยลุงแหลม เราก็เลยมาครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแก้ยังไง ช่วงระหว่างรอพี่เบนซ์อยู่ก็มาดูแปลงข้างๆครับกำลังเตรียมดิน และก็กำลังหว่านด้วยนู่นคนหว่านอยู่ไกลๆกำลังหว่านมา หมดไปแล้วนะเรามาไม่ทันมันมืดซะก่อน แล้วก็กำลังรดน้ำเตรียมดินด้วยนะแปลงข้างๆนะครับ เดี๋ยวแปลงพี่เบนซ์นู่นอีกแปลงหนึ่งกำลังไปเอาเมล็ดพันธุ์อยู่ นะชุด ไออาร์ไอ ดินพลิกชีวิตชุดฉีดชุดหว่านเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีไอรินฮิวเมตมีอะมิโนไอรินฝาทองมีไซโลเทคไอรินนะจะเอาให้โตไวๆ ให้เก็บได้ไวๆจาก สิบแปด วันเป็น สิบหก วันจาก ยี่สิบ วันเป็น สิบแปด วัน จาก ยี่สิบสอง วันเป็น ยี่สิบ วันนะสู้หนาวด้วยให้โตไวและราคากำลังจะดีกำลังราคากำลังมาแรงด้วยตอนนี้นะครับผักบุ้งจีนนะครับ หลังจากที่ซบเซาไปพอสมควรแล้วอ่าตอนนี้ราคาดีต้องทำให้ไวนะครับ นี่ขอดูหน่อยว่าการหว่านเป็นยังไงไกลๆเดี๋ยวกำลังมา มาแล้วมาใกล้เราแล้วคนหว่านครับ ขั้นตอนการหว่านนี่สำคัญมาก นะต้องชำนาญเป็นพิเศษเลยเพราะว่า ต้องเสมอ ถ้าหว่านไม่เก่งเนี่ยโอ้โหเป็นกระจกครับ นี่เขาเรียกว่าเซียน หว่านยากไหมพี่
ยากอยู่ครับ
เออยากครับผมว่ายากที่สุดแล้ว
ถ้าคนไม่เป็นก็
โอ้เยี่ยมเรียบร้อยเรียบร้อยหนาบางเนี่ยมันสำคัญนะ อ่าเพราะว่าผมเคยแล้ว <laughs> ผมเป็นกระจกพี่
มือด้วย
<laughs> ใช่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 ต้องเซียนต้องเซียน อ่า ชำนาญด้วยเพราะว่าจะมาดูจะมาดูเบนซ์ดูไม่ทันจะมืดซะก่อน
ครับ
ครับ
เพราะว่า ถ้าคนไม่เคยก็หว่านไม่เป็น
ใช่ถูกต้อง
มันต้องอยู่ที่เราให้มือ
อ่าไอ้ที่รดน้ำนี่คือหว่านแล้วใช่ไหมพี่
รดน้ำที่หว่านแล้วครับ
อ๋ออันนี้ก็จะรดมานี่ด้วยเหมือนกัน
อันนี้ลดลดแล้วลดก่อน
รดก่อนหว่าน
จะหว่าน
เสร็จแล้วพอ
เสร็จแล้วก็รดน้ำพอหว่านเสร็จก็รดน้ำตาม
ทำดินแบบนี้เสร็จแล้วพอเวลาเรารดน้ำไปเรื่อยเนี่ยดินมันก็จะไป
ครับ มันก็จะ
ไปกบราก
ก็จะ
ไว้
ก็จะกบแล้วรากมันก็จะงอกแล้วก็จะแทงขึ้น ไป
อ่า
แทงดินลง
ทางดินลง
ครับ
ทำดินต้องทำแบบนี้
ใช่
อ่า
รากมันจะหาดินลงเองมันเองธรรมชาติ
ใช่ ใช่แต่ว่าขั้นตอนการหว่านสำคัญมาก
สำคัญ
จะหนาจะบางจะอะไรอยู่ตรงนี้เลย
ใช่
ต้องต้องชำนาญ
ครับ
โอ้โหเก่งครับพี่
ถ้าเกิดไม่ว่าไม่เป็นมันเป็นกระจุกต้นมันก็จะ ไม่ได้ใช้ไม่ได้เสีย
ไม่ เสีย
ฝอย
เออผมเป็นผมเป็น
ใช่มันจะเป็นต้นเล็ก
ต้นเล็ก
กินตรงไหน อีตรงไหนถ้ามันห่างมันก็จะเป็นแขนง
ใช่
มันต้องเสมอ
ต้องเสมอ
ครับมันต้อง
สำคัญมาก
ต้องชำนาญต้องความชำนาญ
ครับ ผมลองทดลองหว่านในกระถางเรียบร้อยครับพี่แขนงครับพี่
ใช่ แขนงถ้าบางก็เป็นแขนงถ้าหนาก็ฝอย
<laughs> อ่า
ใช้ไม่ได้
โอ้โหเก่ง
แล้วมันต้องกะว่าร่องละกี่โลต้องให้พอดี
ใช่ พอดีด้วย
ใช่
อ่าเราต้องเสมอด้วย
ต้องเสมอด้วย
เก่งครับพี่ขอบคุณมาก
ครับ
อ่า ก่อนจะไปดูพี่เบ้นหว่านเมล็ดพันธุ์นะครับ เห็นพี่เบ้นหว่านเครื่องด้วยเราก็มาดูแปลงของพี่เบ้นก่อนนี่เป็นไงเคยปรุงดินมาก่อนแล้วเนี่ย เนี่ยถูกใจแล้วเนี่ย ขึ้นดีขึ้นสวยแล้วครับแต่ว่าจะเอาให้โตไว นี่สูตรปรุงดินให้โตไวนะปรุงต้นให้โตไวนี่อะมิโนไอรินมาแล้วนะไซโลเทคไอรินมาแล้วไอรินฮิวเมทชนิดน้ำมาแล้วนี่นี่เอาให้ดูสวยไหมสวยไหมขยายขยายขยายโอ้โห สวยจัด อ่าย่อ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 อ่าโอเคไปต่อครับ มาแล้วพี่เบนซ์ ใช้เครื่องพ่นครับเมื่อกี้เราดูมือหว่านไปแล้วเราเครื่องพ่นนี่แหละ เขาบอกเสมอดีง่ายกว่าแต่ว่าต้องกะให้ถูกนะครับ ต้องชำนาญเหมือนกันนะเนี่ย พี่เบนซ์ครับตัวจริงเสียงจริงเลย ครับ กำลังราคาดีแล้วพี่นะ เอาให้ได้พี่ นี่ก็หกโมงกว่าแล้วใกล้จะมืดแล้วนะครับ เราก็มาดู ให้เห็นกับตาว่าผักบุ้งจีนของชาวหมู่สี่หมู่ใหญ่คูสลอดและบัวหลวง อยุธยานะครับเขาปลูกกันอย่างนี้ ตอนนี้ราคากำลังดีกำลัง ทำให้ ได้ต้นสวยทำให้ได้เก็บไวเพื่อไปทันกับราคาที่ดีนะครับผักบุ้งจีนนะครับหน้าหนาวออกยาก สูตร ไออาร์ไอ ในพลิกชีวิตเราช่วยได้นะครับ ไปก่อนไปดูแปลงอื่นต่อนะครับ